ขอบคุณพระเจ้า ที่เราได้มานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์
ที่เรายังรักพระเจ้า
เรามาเรียนภาษาเกาหลี เราได้มาสามัคคีธรรมด้วยกัน เรามีการพัฒนาขึ้นทุกวันโดยพระเจ้า
เราได้อยู่ใกล้ชิดร่วมกันกับพระเจ้า
เรามีความตั้งใจทุกวัน
ขอบคุณพระเจ้าที่รักฉันทุกวัน เฮ้ ขอบคุณพระเจ้าที่รักฉันทุกวัน เฮ้ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาเรียนฟุตบอลทุกเสาร์อาทิตย์ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสติปัญญาในการเรียนรู้และการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เรารักพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น Let's go one เย้
ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับพระเจ้าให้มีลมหายใจให้มีชีวิตเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ชีวิต และขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ อยากขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเลยในชีวิตของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตครอบครัวสุขภาพการงานการเงินทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำแล้วก็ครอบครองทุกอย่าง ถึงแม้หลายครั้งเราดูเหมือนว่าเราจะเจอปัญหาต่างๆ มากมายในชีวิต แต่ที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็ทรงนำพาเราให้ผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ด้วยดี ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า รักพระเจ้าและอยากบอกพระเจ้าว่าขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าในปี 2566 ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรชีวิตและอวยพรครอบครัวข้าพระองค์เสมอมาอย่างมากมาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดู ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความปลอดภัยในชีวิต และขอบคุณพระเจ้าในที่พระองค์ทรงโปรดประทานสิ่งต่างๆอย่างมากมาย พระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ทรงให้สติปัญญาและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรพวกเราให้รู้จักกับพระองค์ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้น หลังจากที่ป่วยด้วยโรคสโตรกเส้นสมองตีบแล้วทำให้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักษาผมในยามป่วยไข้ พระคุณอันยิ่งใหญ่ คือ ผมทานข้าวอร่อย ทุกเมื่อ และมีภรรยาที่ดีคอยดูแล ผม และสิ่งที่ ยิ่งใหญ่คือ พระองค์ ไม่เคยทอดทิ้ง ผม ในยามยาก
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูแล้วก็ประทานให้ผลผลิตปีนี้ได้ข้าวเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าแสนดี กับครอบครัวของเราค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ประทานพืชผล ในปีนี้ให้ครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ที่ช่วยดูแลครอบครัวของเราครับขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลี้ยงดูชีวิตของเราค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่จัดเตรียมที่ฝึกงานให้กับหนูค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานอาหารทุกมื้อกับเราครับ
สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าคุ้มครองรักษาแล้วก็มีทุกอย่างในพระเจ้าอวยพรในครอบครัวนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าหลายๆอย่างที่ได้มาจากพระเจ้าพระเจ้าที่ให้เราตลอด ขอพระเจ้าอวยพรตลอดไป ครับ
ข้าแต่พระองค์เจ้า ข้าพระองค์เจ้า ขอขอบคุณพระองค์เจ้า ที่พระองค์เจ้า นำพาให้ครอบครัวของข้าพระองค์ ได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่างกายทุกคน ขอให้เขาทุกคนจงมีสุขภาพที่แข็งแรง ยั่งยืนนานค่ะ จะอยู่รับใช้พระองค์จนกว่าชีวิตจะขาด
ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ ให้การทำงานที่ เจริญ ที่ ผลผลิตที่ หลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นพืชผักก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่ ให้การดูแลควบคุม ผลผลิตให้ ดีตลอดไปขอบคุณเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าที่ ยังมีครอบครัวที่ยังมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ขอบคุณ พระเจ้า ที่ทำให้ลูกมีวันนี้ ข้าพระเจ้าจะรับผิดชอบ ทำหน้าที่ของข้า ต่อไปค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุข และทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้าก็มีความสุข เหมือนทุกวันนี้ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ข้าพเจ้า มีชีวิตรอดและครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ขอให้ทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข
ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีแต่ความสุข
ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ให้ ข้าพเจ้าได้ข้าวเยอะๆแล้วก็ให้มีความสุขกับครอบครัวของข้าพเจ้า และก็ให้มอบความรักแด่ข้าพเจ้าอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า